สวัสดีค่ะ นี่มันคือใบอะไรกันแน่ สังเกตว่าจะเกิดมาหลังจากที่ดอกฟุกิโนโตะ หายไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นใบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเกิดอยู่ตรงฟุกิโนโตะ ที่หายไปนะคะ ถ่ายรูปถาม Google ก็บอกไปสารพัดแบบ แล้วยังบอกว่ากินได้ด้วยนะคะ คือใบอะไรนะ อยากรู้จริงๆ หลังจากดอกฟุกิโนโตะหายไป มันก็จะกลายมาเป็นใบใหญ่ๆแบบนี้ ใบใหญ่จริงๆนะ ยิ่งถ้ามาดูช่วงที่ดอกฟุกิโนโตะ เพิ่งจะหายไปค่ะ ใบเนี้ยจะสวย แต่เนี่ยใบไม่สวยเพราะว่า มันเป็นวันที่อากาศร้อน คืออะไรนะ เช่นเดียวกันกับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ เนี่ย ดูต้นเขาสิ นั่นน่ะ เขาบอกกินได้ หรือว่าก้านมันกินได้เหรอ เนี่ยมีการตัดด้วยนะเนี่ยค่ะ มันกินได้จริงๆเหรอ เนี่ยมีตัดก้านไป หรือว่าก้านมันอร่อยค่ะ เนี่ย เยอะมากเลย เนี่ยทุกครั้งเนี่ย ดอกฟุกิโนโตะก็จะอยู่ตรงเนี้ย พอดอกหายใบนี้มันก็จะขึ้นมา อยากรู้จริงๆ <laughs> ถ้ากินตรงไหนเนี่ย แสดงว่ามันต้องกินได้ มันคงอร่อยค่ะ เนี่ยมีรอยตัดตรงอย่างนี้นะคะ เนี่ยใบเล็ก อันนี้คือใบเล็ก นี่คือก้านใหญ่ ก้านใหญ่ค่ะ ก้านใหญ่ ก้านใหญ่จริงๆ แต่มันแข็งอ่ะ ถ้ากินยังไง มันแข็ง โห ก้านนั้นน่ากิน เนี่ย ก้านเนี้ยค่ะ เนี่ย อยากรู้จริงๆว่า มันคืออะไร มันเกิดมาแทนที่ฟุกิโนโตะจริงๆนะคะ ดูสิ ดูใบ เป็นก้านร่มได้เลย แล้วบอกเป็น edible ด้วยค่ะ ต้อง พี่ๆน้องๆที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ คงจะรู้จัก เนี่ย เขา ไหนดูสิไหนลองชิมดูสิ เนี่ยไหนลองกัดดูสิ ว่า ไม่มีรสชาติเลยเนี่ยมันมีคนตัดจริงๆนะคะเนี่ย นั่นนะคะมันจะเป็นแบบเนี้ย มีคนตัดจริงๆก็แสดงว่าคนเขาชอบกินไหน มันอาจจะกินได้ ลองกัดดูมันเหมือนกับ ไม่เชิงหยวกเหมือนกับ กาบกล้วยสินะเขาเรียกเป็นกาบกล้วยค่ะ ไหนลองตีอีกครั้ง ว่า น่าค่ะลองกัด อยากรู้จังมันไม่มีความอร่อยเลย เหมือนกับกัด เปลือกกล้วยกาบกล้วยน่ะกาบต้นกล้วยนะคะ ต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไรเนี่ยค่ะ ต้องรู้ให้ได้ เพราะอยากจะรู้ ดูใบมันสิ นี่ใบยังเล็กนะคะใบใหญ่นั่นใบใหญ่จริงๆเนี่ยค่ะ ไม่มีคนญี่ปุ่นผ่านมาถ้ามีคนญี่ปุ่นผ่านมาค่ะจะถามเนี่ย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งอึ๊บ นี่ ไม่ใช่น้อยๆนะ นั่นน่ะ ใบมันใหญ่แล้วดูใบนี้สิเนี่ย น่ะ มันจะเป็นกลมๆอย่างเงี้ย มันจะเกิดหลังจากดอกฟุกิโนโตะหายไปเช่นเดียวกันกับดอกชนิดหนึ่งคือ เดี๋ยวก่อนนะคะดอกที่มันเกิดขึ้นมาเหลืองๆสีเหลืองๆเหมือนดอกเขี้ยวสิงโตแต่มันไม่ใช่นะคะมันจะไม่มีใบ แต่พอดอกนั้นหายไป แล้วมันจะมีใบขึ้นมาเป็นใบใหญ่ๆ ลักษณะมันคงลักษณะคล้ายๆกันกับ พืชชนิดเนี้ยมันใบใหญ่จริงๆนะดูสิดูลมพัดดิ พอลมพัด นั่นนะคะ น่ะ ใบใหญ่ เยอะด้วยดู นั่นน่ะ ไม่ใช่น้อยๆค่ะ เพราะว่าฟุกิโนโตะมันเยอะไงคะตรงเนี้ยอยากรู้จริงๆ คราวนี้จบคลิปจริงๆดูใบมันใหญ่ ถ้ามาดูช่วงก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนหนึ่งอะ ใบมันสวยสวยค่ะใบไม่ขาดนะ มันใบใหญ่มากอะ ไว้พบกันใหม่นะคะขอบคุณมากๆคราวนี้ปิดคลิปจริงๆสวัสดีค่ะ